สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การทำงานที่อิตาลีนะคะ ว่าเราทำงานชั่วโมงหนึ่งเราได้เงินเท่าไหร่นะคะ น้ำทำงานวันละสามชั่วโมงนะคะ น้ำจะได้เงินชั่วโมงละสิบยูโรนะคะ ก็คูณไปประมาณสามแปดสามเก้า แต่ขอพูดนิดนึงก็คือว่าน้ำใช้ชีวิตอยู่อิตาลีนะคะ ก็คือค่าครองชีพก็เหมือนเราทำงานบ้านเราแหละค่ะ สามารถอยู่ได้มีเก็บนิดหน่อย ถ้าเราไม่ฟุ้มไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ ก็คืออยู่ที่ว่าเราอดทนขยันแล้วก็ซื่อสัตย์อย่าลักเล็กขโมยน้อย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะไว้ใจเรา แล้วเขาก็จะให้กุญแจเรามา เวลาเราเข้าไปทำงานอย่างนี้นะคะ เจ้าของบ้านเขาก็จะไม่สนใจเรา หรือบางคนเขาก็จะไม่อยู่บ้านเลย เขาคิดว่าสามชั่วโมงนี้เราไม่อู้ เราทำงานอย่างเดียว เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ออกไปข้างนอก เราก็พอปิดนะคะ น้ำก็จะปิดประตูทิ้งไว้ก็คือออก หรือถ้ามีกุญแจก็คือน้ำก็จะล็อกประตูนะคะ เขาก็ไม่มาสนใจแล้ว เขาอาจจะมีการดูเราตอนแรกๆว่าเราทำงานเป็นยังไง หรือบางคนบางบ้านอาจจะมีการลองใจเราก็คือวางเงินไว้บ้าง วางนู่นวางนี่นะคะ น้ำก็โดนลองใจมาหมดแล้ว แต่เราคิดว่าเราไม่เอาหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่ทำให้เรารวยขึ้นแล้ว เราก็อยากอนาคตเกิดชาติหน้ามีจริง เราก็ไม่อยากให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้อีก เราก็อย่าไปลักเล็กขโมยก็น้อยเขาแล้ว งานเราก็จะไม่มีด้วย ก็ตอนนี้น้ำก็มีงานเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าก็จะมีงานเลี้ยงคนแก่ด้วย แล้วก็งานทำความสะอาดด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปคลิปแรกก็คือว่ามีปฏิเสธงานเลี้ยงคนแก่ เพราะว่าเราต้องไปนอนกับเขา หรือบางคนก็คือว่าเราต้องทำตอนกลางคืน เพราะว่าน้ำมีมีลูกสาวนะคะ ก็คือว่าแฟนน้ำก็ทำงานแล้วแม่ย่าน้ำก็แก่แล้ว พ่อปู่น้ำก็เพิ่งเสียก็คือไม่มีคนช่วย เราก็ต้องเลี้ยงลูกสาวตอนบ่ายตอนเช้ามีเวลาว่างเราก็รีบไปทำงานนี่แหละค่ะ ถ้าเราไม่ช่วยกันเราก็อยู่ลำบาก เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่นี่ก็แพงเหมือนกัน ก็เหมือนบ้านเราแหละค่ะ ถ้าเราทำงานที่นี่แล้วเก็บเงินไปใช้ที่บ้านเราโอเคเยอะจริง เยอะเลย แต่ถ้าสมมุติเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ธรรมดานะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็คลิปหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตในอิตาลีในต่างแดนต่อนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ